คนเลาะฟ้า
เรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากพระธุดงค์รูปหนึ่ง ที่หมู่บ้านมะแว้ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ติดชายแดน ของอีสานฝั่งเขมร ถูกห้อมล้อมไปด้วยผืนป่าอันหนาทึบ เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่มากนัก เพราะถนนหนทางในสมัยนั้น ทุรกันดารแสนเข็ญมากกับการเข้าออก ในหมู่บ้านจึงมีเพียงแค่50กว่าหลังคาเรือนเท่านั้น ซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ที่อพยพมาเป็นคนแรกๆ อาจจะเป็นเพราะพื้นที่นี้เป็นทางน้ำไหลผ่านลงมาจากป่าเขา จึงมีผืนดินที่ชุ่มชื้นตลอดปี เหมาะแก่การเพาะปลูกซึ่งเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านทั่วๆไป ก่อนที่จะเข้าช่วงหน้าฝน และงานบุญใหญ่เข้าพรรษา ชาวบ้านก็ได้มีโอกาสได้กราบนมัสการพระธุดงค์รูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระชราภาพแต่แข็งแรงกระฉับกระเฉงมาก ที่ได้ธุดงค์ผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน หลังจากที่สนทนากับท่านอยู่พอสมควร ท่านก็ถือโอกาสขอจำพรรษาเสียที่หมู่บ้านแห่งนี้ โดยที่ไม่มีการคัดค้านใดๆจากชาวบ้าน และขอให้ญาติโยมนั้นมาช่วยกันทำบุญในช่วงที่เข้าพรรษาด้วย ด้วยความยินดีและอนุโมทนา ที่จะได้มีโอกาสได้ทำบุญกับเขาบ้าง ชาวบ้านจึงได้ร่วมกันสร้างกุฏิให้กับท่านพำนักอาศัยขึ้น แถวแถวลำน้ำที่ลงจากเขาใกล้หมู่บ้าน ที่ดูจะสงบวิเวกเหมาะกับการภาวนายิ่งนัก ชาวบ้านมาแว้งนั้นล้วนแต่เป็นคนที่มีใจบุญสุนทาน อยู่ในศีลในธรรมเสมอ แม้ว่าจะยากจนไม่มีเวลาออกไปทำบุญทำทานที่ไหน เพราะต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆ แต่ก็มีความสามัคคีมีน้ำใจต่อกันมาก ทำให้หลวงพ่ออยู่พำนักบำเพ็ญเพียรได้อย่างสบายใจ ชาวบ้านได้มีโอกาสทำบุญใส่บาตรกันเกือบตลอดพรรษา จนใกล้จะออกพรรษา ผลผลิตไร่นาใกล้จะได้เก็บเกี่ยว เตรียมจะผ่านพ้นช่วงหน้าฝนไปอย่างราบรื่น เหมือนอย่างเช่นทุกๆปีที่ผ่านมา ลมหนาวแรกเริ่มหอบเอาไอเย็นมาแผ่วๆ ท้องฟ้าที่เคยมืดครึ้มจากเมฆฝน ก็สดใสงามตางามใจกันทั้งหมู่บ้าน จู่ๆก็มีเหตุร้ายเกิดขึ้นในหมู่บ้าน ลำน้ำที่ไหลเอ่อจนชุ่มฉ่ำจากหน้าฝนที่เพิ่งจะผ่านไปไม่กี่วัน เริ่มจะเหือดแห้งลงอย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ทราบสาเหตุ และเหตุการณ์เริ่มจะเลวร้ายลงไปอีก เมื่อเช้าวันต่อมา หมูแม่พันธุ์ที่มีเพียงตัวเดียวในหมู่บ้านซึ่งเป็นหมูของนายเม่นหายไปตั้งแต่เมื่อคืน มีชาวบ้านที่เป็นพรานบอกว่า หมูนั้นถูกเสือลากไปกินเพราะมีร่องรอยเท้าของเสืออยู่บริเวณคอกหมูเกลื่อนไปหมด วันต่อๆมาสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็เริ่มจะหายไปทีละตัวสองตัว โดยเฉพาะวัวควาย ที่เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการทำไร่ทำนา ไม่เว้นกระทั่งเป็ดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้กิน สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านยิ่งนัก สุดท้ายจึงได้นำวัวควายมาผูกมัดรวมกันไว้ที่กลางหมู่บ้าน ผลัดเปลี่ยนเวรยามเฝ้าระวังกันเต็มที่ รวมทั้งก่อกองไฟให้สว่างตลอดทั้งคืน หวาดผวากระทั่งกลัวลูกหลานจะร้องส่งเสียงให้เสือร้ายนั้นได้ยิน ตกเย็นจึงรีบพากันปิดประตูบ้านช่องจนมิดชิด และได้มีการบอกกล่าวกับชาวบ้านทุกคนไว้ว่าห้ามเปิดประตูรับคนช่วงที่มืดค่ำเด็ดขาด ไม่เว้นแม้กระทั่งเวรยามที่เฝ้าระวังควาย ให้เป็นที่เข้าใจโดยทั่วกัน เพราะเสืออาจจะเข้าโจมตีเอาตอนที่เปิดประตูรับคน จนพากันตายทั้งบ้านก็อาจเป็นได้ ปวดหนักปวดเบาก็ให้หาวิธีแก้ไขกันเอา ก็เลยไม่มีชาวบ้านกล้าออกมาแม้แต่คนเดียว แต่แล้วคืนนั้น หมาของชาวบ้านก็ถูกลากไปกินแทนถึง2 ตัว ซึ่งหมาทั้งสองตัวนั้นล้วนแต่ดุดุและเห่าเก่งทั้งนั้น ก็ยังไม่รอด มันหายไปโดยที่ไม่มีใครได้ยินเสียงแม้แต่น้อย พรานคงซึ่งเป็นพรานเพียงคนเดียวในหมู่บ้าน พาหนุ่มฉกรรจ์ในหมู่บ้าน 3-4 คน ออกตามรอยเสือจนออกไปทางป่าริมลำน้ำก็พบกับซากหมูของชาวบ้านที่หายไป เศษกระดูกกระจายเกลื่อนกลาดไปตามทางที่เดินไปแต่ร่องรอยของเสือนั้นหายไปแล้วเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยจึงได้พากันกลับ เพียงอีกกว่า1 สัปดาห์ก็จะพ้นพรรษา หัวหน้าหมู่บ้านก็เรียกชาวบ้านมาหารือกันในตอนสายๆว่าจะจัดการกับเสือร้าย ที่สร้างความหวาดผวาให้กับชาวบ้านกันอย่างไร สุดท้ายพรานคงก็อาสาจะออกตามล่าเสือ โดยได้ขอชายหนุ่มใจกล้า ในหมู่บ้านให้ร่วมด้วย 4-5 คน บ่ายๆพรานคงได้สั่งให้ชายหนุ่มจูงลูกวัวของชาวบ้านไปตัวหนึ่งไปผูกไว้ที่จุดที่พบซากหมูกันเมื่อคืนและช่วยกันทำนั่งห้างเหมือนอย่างที่ตนนั้นเข้าไปส่องสัตว์ในป่า บนต้นไม้ใหญ่บริเวณใกล้ๆนั่นและพากันปีนขึ้นไปอยู่บนนั่งห้าง เฝ้าดูว่าเสือจะมาตามเสียงร้องของลูกวัวเมื่อไหร่ เหมือนเสือนั่นมันจะรู้และไม่ยอมโผล่ออกมาให้เห็น ผ่านไป2 คืนก็ไม่มีวี่แวว แต่พรานคงก็ยังพาชายหนุ่มเฝ้าอยู่จนถึงคืนที่3เพราะคิดว่ายังไงเสียเสือก็ต้องออกมาหาเหยื่อเพราะความหิวโหย มันเคยได้เหยื่อจึงไม่มีทางที่จะพลาดไปได้แน่ ไม่ทันดึกมาก เสียงจิ้งหรีดที่พากันร้องระงมไม่เคยหยุด ก็พากันเงียบสนิทลงอย่างกระทันหัน ลูกวัวเริ่มจะส่งเสียงร้องดังขึ้นและดิ้นรนไปรอบๆต้นไม้ที่ผูก พรานคงส่งสัญญาณให้ทุกคนนั้นเตรียมพร้อม หากว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จู่ๆลมก็พัดมาวูบใหญ่ พร้อมกับกลิ่นสาบสางเหมือนกับซากสัตว์ที่ตายไปหลายวัน เสือลายพาดกรโผล่ออกมาใกล้กับลูกวัว เมื่อเห็นว่าความตายใกล้เข้ามา ลูกวัวทั้งร้องทั้งดิ้นสุดชีวิตเพื่อจะหนีเอาตัวรอด พอเสือนั่นโผล่ออกมาเต็มตัว ก็ทำเอาทั้งพรานคงและชายหนุ่มที่อยู่ด้วยกันถึงกับตะลึงตาค้างเพราะตั้งแต่เกิดมาหรือเป็นพรานมาทั้งชีวิต ยังไม่เคยเจอเสือตัวใหญ่โตขนาดนี้ ตัวมันใหญ่กว่าแม่วัวธรรมดาเสียอีกพอได้สติกลับมาก็สับไกปืนเสียงดังสนั่น ปัง เสือนั่นกระเด็นไปตามแรงของกระสุนปืนพริบตาเดียวมันก็ลุกพรวดขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระสุนปืนไม่ระคายผิวมันแม้แต่น้อย และกระโจนเข้าขย่ำลูกวัวที่คอแล้วลากออกไปจากชายป่า ต่อหน้าต่อตาทุกคนที่ยังตะลึงอยู่ รอจนรุ่งสางก็รีบพากันตามรอยเสือนั่นไป แต่ไม่มีวี่แววหรือร่องรอยของเลือดของลูกวัวนั่น และยังคงหาร่องรอยของเสือไม่เจอ จนเวลาผ่านพ้นไปผ่านช่วงเข้าพรรษาไปหลายวัน ลูกสาวของพรานคงได้นำขนมไปให้กับยายที่บ้านท้ายไร่ ได้กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่กลับมาบ้านจนบ่ายก็พากันออกตามหาจนพบว่าร่างนั้นถูกกัดแทะอยู่ระหว่างทางซึ่งถูกเสือนั้นลากไปเป็นเหยื่อสร้างความแค้นเคืองให้กับพรานคงเป็นอย่างมาก ชาวบ้านก็เริ่มจะหวาดผวาหนักขึ้นอีก เมื่อเสือนั่นเริ่มได้กินเนื้อคนเข้าไปแล้ว วันต่อๆมาก็มีเด็กถูกลากไปกัดกินอีก โดยไม่เห็นร่องรอยของเสือว่าไปทางไหนสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านก็ทยอยหายไปทีละตัวสองตัวจนชาวบ้านทำอะไรกันไม่ถูกราวกับเสือนั่นมันฉลาดเหมือนกับคนจนต้องพากันอพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปกันเกือบหมด ทิ้งพืชผลไร่นาที่กำลังจะได้เก็บเกี่ยวหนีเอาตัวรอดจากเสือ ช่วงเย็นของหมู่บ้านที่ใกล้จะร้าง ก็มีเกวียนบรรทุกสินค้าผ่านเข้ามาในหมู่บ้าน และได้รู้เรื่องราวที่ผู้คนอพยพหนีเสือกันหมด ชาวบ้านก็บอกว่าให้รีบเดินทางไปต่อเสีย อย่ามาพักให้เป็นเหยื่อของเสือเลย พ่อค้าวัยกลางคนสองผัวเมีย ก็ว่าใกล้จะค่ำแล้วคงจะไปไหนไม่รอด เลยให้ชาวบ้านนั้นกลับเข้าบ้านของตนปิดประตูให้มิดชิด หากว่าเกิดอะไรขึ้นหรือได้ยินเสียงอะไรแปลกๆห้ามออกมาเป็นอันขาด หลังแยกย้ายกับชาวบ้าน ฝ่ายเมียก็ตระเตรียมอาหารตามหน้าที่ ส่วนพ่อค้าที่เป็นผัวเหมือนจะจัดเตรียมทำพิธีอะไรบางอย่าง ค่ำคืนนั้นแสงจันทร์สว่างจ้าไปทั่วหมู่บ้าน หลังปล่อยให้เมียหลับพักผ่อนไปแล้ว ส่วนชาวบ้านก็คงจะเฝ้าระวังกันจนไม่กล้าหลับเหมือนที่ผ่านๆมา ช่วงกลางดึกชาวบ้านก็พากันสะดุ้งตื่น ไอ้ที่ยังไม่ได้หลับไหลก็ได้ยินเสียงหายใจฝืดฟาดฝืดฟาดของสัตว์บางอย่าง พอแง้มช่องดูก็ต้องตกตะลึง เมื่อเห็นควายตัวดำทะมึนกำลังวิ่งเข้าใส่เสือหลายตัวมหึมาที่ยืนจังก้าอยู่ จนเสือนั่นกัดเหวี่ยงกระเด็นไปอีกด้าน แต่ก็มีควายอีกตัวโผล่ออกมาขวิดแบบไม่ทันตั้งตัว แต่เสือร้ายนั่นก็ขย่ำที่ลำคอของวัวตัวนั้นเช่นกัน แต่คมเขี้ยวกลับไม่ระคายผิวของควายแม้แต่น้อย แถมถูกเหวี่ยงและโดนขวิดซ้ำด้วยเขาอันแหลมคมกริบปานฉมวกของควายตัวแรกที่ด้านหลัง จนเสือตัวมหึมานั้นล้มกลิ้งไปมาไม่เป็นท่า สุดท้ายก็กระเสือกกระสนเพื่อจะหนีเอาตัวรอด เพราะไม่สามารถที่จะสู้แรงของควายตัวที่ดำทะมึนสองตัวนั้นได้ แต่ก็ถูกไล่ขวิดด้วยแรงมหาศาล จนลอยไปกระแทกกับบ้านเรือนของชาวบ้าน ที่อพยพหนีไปแล้วจนพังพินาศ แล้วรีบกระโจนหนีหายไปอย่างรวดเร็ว ควายทั้งสองก็เดินกลับไปที่เกวียนของพ่อค้าสองผัวเมีย จู่ๆควายก็หายวับไปทั้งสองตัว ชาวบ้านที่พากันแอบมองถึงกับตะลึงอ้าปากค้าง รุ่งเช้า ชาวบ้านที่เหลืออยู่ก็พากันดีใจ ที่เสือร้ายเผ่นหนีเกือบเอาชีวิตไม่รอด จึงได้จัดเตรียมข้าวปลาอาหารข้าวหวาน เตรียมจะไปใส่บาตรให้กับหลวงพ่อพระธุดงค์ เพราะเรื่องร้ายๆคงจะผ่านพ้นไปเสียที รวมทั้งขอบคุณและได้เชิญพ่อค้าสองผัวเมียนั่นไปด้วย พอไปถึงกุฏิของหลวงพ่อ ทุกคนแทบไม่เชื่อสายตาที่เห็น ร่างของพระธุดงค์นอนตายอยู่หน้ากุฏิที่ชาวบ้านร่วมกันสร้างให้ เลือดทะลักออกจากปากจมูก แม้ไม่เห็นว่ามีบาดแผลใดๆเลย ตามร่างกาย ที่สำคัญ ท่อนล่างลงมาที่เห็นนั่น มันเป็นเสือไปครึ่งตัว พระธุดงค์รูปนี้เป็นเสือสมิง และอยู่กับชาวบ้านมาตลอดที่เกิดเรื่องราวขึ้น โดยที่ไม่มีใครรู้เลยแม้แต่คนเดียว นี่ถือว่าสะสมแล้วกับเวรกรรมที่ทำ
ไว้พบกันใหม่